สวัสดีครับพี่น้องกลับมาพบพ้อกับน้าเกิ้นคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้น้าเกิ้นพามา ทดสอบสีของน้ำอ้อยนะครับ อ้อยอ้อยปีหนึ่งนะครับอ้อยปีหนึ่งนะครับ ว่าสีของน้ำอ้อยสิเป็นสีจังใดนะครับ ว่าสิเปลี่ยนสี ซาไว้ซ้ำใดนะครับ ลักษณะของอ้อยปีหนึ่งนะครับ สิพาเบิ่งสี แล้วก็เทียบรสชาติกันเบิ่งนะครับ นี่นะครับพี่น้องที่มัด จุ่มกันไว้นี่ รู้สึกว่าที่สูงบักขนาดนะครับ แล้วก็ ขอยาวความนะครับเพราะ มันไปปลายขอที่ยาวนะครับพี่น้อง ป้องยาวนะครับความไปปลาย ยังบ่สุดนะครับ มัดจุ่มไว้นะ เรียกลำงามๆจากลำหนึ่งนะครับพี่น้อง นี่ครับอ้อยนาแล้งพอตกแล้งมาปั๊บหมดฝนปั๊บนี่ สังเกตนะครับปวกนะครับ นี่ลำนี่กับปวกกินแล้วนะครับ ปวกเจาะนะครับ ศัตรูอ้อย หนาแล้งที่ปวกนะครับ โอ้เด้อ ปวกมักบักขนาด เลือกลำก่อนนะครับ ลำง่ายๆนี่นะครับ จงไว้แล้วปวกก็กินนะครับ นี่ เริ่มกินอีกแล้วนะครับ โอ้ จังไรไว้ปวก โอ้กินขึ้นมาบักไก่นะครับพี่ สุดยอดปวก เปลี่ยนลำใหม่ ลำนี้มีปวกวะ อืม นี่มันมีปวก ประมาณ ตรงกลาง นะครับ ขูดเปียกอ้อยครับพี่น้อง ละยี่สิบบาทนะครับใส่ดีขึ้นกันนะครับ คุณชาบชาบ อยู่ตรงนาครับพี่น้อง ไฟฟ้าว่าท่านมีนะครับ ใส่มือหมุนไปก่อนนะครับ พอไฟฟ้าออกมา ไว้ท่อนหนึ่งนะครับ สีก็ถือว่าสี เขียวอมเหลืองอยู่นะครับอ้อยปีหนึ่งนะครับได้สีประมาณนี้นะครับ สีของอ้อยปีหนึ่งนะครับ สิมาลอง ลองตั้งไว้ก่อนนะครับ อันนี้คือคั่นไว้ประมาณชั่วโมงกว่านะครับพี่น้อง สีน้ำดำคีรีนะครับ ไว้ปีหนึ่งคือกันนะครับ เทียบกันเบิ่ง ชั่วโมงกว่าๆนะครับชั่วโมงครึ่งนะครับประมาณชั่วโมงครึ่ง นี่คั่นใหม่นะครับ เบิ่งสีนะครับเปรียบเทียบสีนะครับ ได้ชั่วโมงหนึ่งผ่านไปนะครับพี่น้อง สีน้ำก็ยังเกือบเกือบจะเปลี่ยนอยู่หน่อยนึงอยู่นะครับถือว่าใช้ได้นะครับ ชั่วโมงอันนี้เป็น สุพรรณบุรีห้าศูนย์นะครับ สีน้ำก็ยังดีอยู่นะครับ ส่วนอันนี้นี่คือเป็นอ้อยวิวานะครับอ้อยดำ อ้อยดำอ้อยแดงนะครับอ้อยวิวาของน้าเกิ้นนะครับ เปลี่ยนสีไว้นะครับ พอสามสิบนาที สีดำขึ้นเลยนะครับ นะครับแต่เราปล่อยไว้ขามคืนก็ เปลี่ยนสี ทันทีเลยครับ สาเหตุ ที่อ้อยเปลี่ยนสีนี่ก็ สาเหตุมาจากอ้อยอ่อนครับพี่น้อง อ้อยอ่อนเปลี่ยนสีไว้นะครับ ถ้าเป็นอ้อยแก่แล้วเนี่ย ทิ้งไว้เป็นอาทิตย์นะครับยังสีเก่าอยู่นะครับ วิธีการที่ดีที่สุดนะครับที่เฮ็ด ให้อ้อยบ่เปลี่ยนสีนะครับคือเราเลือกอ้อยแก่ๆนะครับ อ้อยอยู่ประมาณปีครึ่งขึ้นนะครับ กะว่ามันลำออกแดงๆส้มๆแดงๆลำน้ำมันก็จะออกเป็นสี เหลืองทองนะครับ ทิ้งไว้เป็นอาทิตย์นี่ก็ สีเดิมรสเดิมนะครับบ่เปลี่ยนง่ายนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ น้ำนะครับกับน้ำกับดินกับอากาศนะครับต่างดินต่างน้ำต่างอากาศนะครับ การปลูกอ้อยชนิดเดียวกันก็ย่อมให้ผลที่แตกต่างกันนะ ถ้าอ้อยเขาเริ่มเปลี่ยนสีนั่นก็ แสดงว่าอ้อยเขาเริ่มสิบูดแล้วครับพี่น้อง มันสิออกรสชาติส้มๆเปรี้ยวๆ กินก็กินบูดๆนะครับ เอาแช่ตู้เย็นไว้ก็ แช่บ่ได้ดนนะครับ เริ่มบูดทันทีนะครับ ยิ่งเปลี่ยนสีไว้ก็ยิ่งบูดไว้นะครับ ขึ้นอยู่กับสีอ้อยมีผลกับ เฮ็ดให้อ้อยบูดไวนะครับ ก็หลังจากที่เราถิ่มไว้ค้างคืนนะครับ ไว้ในอุณหภูมิห้องนะครับ ก็รู้สึกว่า สีน้ำก็สิเปลี่ยนไปนะครับ มองเห็นชัดเจนนะครับ อ้อย ปีหนึ่งนะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้อยู่นะครับสำคัญ แต่ว่าอายุการจัดเก็บมัน บ่โดนนะครับ บ่คืออ้อยแก่อ้อยเลยปีขึ้นไปนะครับอ้อย ดีที่สุดก็คืออยู่ปีครึ่งนะครับ นี่แน่นอนเลยนะครับการจัดเก็บสิได้ดนยาวนานนะครับ พี่น้องก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงสิพอไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับแล้วเราจั่งค่อยพ้อกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ